มิวนะคะ วันนี้มิวจะมาพูดเครื่องที่แบบว่าใช้แล้วชอบมาก เป็นเครื่องทำความสะอาดขจัดคราบอเนกประสงค์บนเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผ้าเพื่อนๆ มีใครมีปัญหาเหมือนมิวไหมตามเฟอร์นิเจอร์ ตามเบาะโซฟาหรือว่าพรมเจอคราบ บ้านใครมีน้องหมาน้องแมวหรือว่ามี baby ใช่ไหมแล้วเจอคราบที่แบบไม่พึงประสงค์อะอยู่บน ไม่ว่าจะฟูกหรือว่าอะไรก็ตามเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผ้าเฮ้ยเราจะทำความสะอาดยังไงอะเหมือนเราอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงเนาะมีประจำเดือนแบบเลอะบนฟูกมิวอยู่คอนโดมิวก็ไม่รู้จะเอาไปซักไปตากยังไงอย่างเงี้ยค่ะ จนเราก็เลยแบบว่ามา search หาเจอเครื่องนี้ค่ะ เป็น Bissell SpotClean Pro Heat เป็นเครื่องทำความสะอาดอเนกประสงค์นะคะขจัดคราบโดยเฉพาะบนเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผ้า โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวมันจะมาสาธิตให้ดูว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิด แล้วก็จะมีสายไฟตรงนี้เนาะ แล้วก็เสียบใช้อยู่ที่บ้านได้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนฝั่งนี้จะเป็นถังใส่น้ำสะอาด แล้วก็ผสมน้ำยาทำความสะอาดได้นะคะ แบบนี้เนาะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นถังน้ำเสีย เราก็จะสามารถแกะเพื่อเอาไปทำความสะอาดได้นะคะ แล้วก็น้ำยาขจัดคราบพิเศษของ Bissell นะคะ ก็จะมี Oxygen Boost ตัวเนี้ยค่ะ เป็นขจัดคราบฝังลึก ส่วนตัวนี้จะเป็น Spot and Stain นะคะ จะเป็นน้ำยาขจัดคราบทั่วไป วันนี้นะคะก็จะสาธิตทำความสะอาดเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นพรมที่อยู่ในห้องครัวของมิวเนาะ ก็สกปรกทั่วๆนะคะ แล้วก็มีจุดนี้ที่มีคราบน้ำหวานนะคะ จะเริ่มจากเอาส่วนนี้ไปใส่น้ำสะอาดนะคะสำหรับใครที่จะทำความสะอาดบริเวณเล็กตรงนี้ก็จะมี guideline ให้นะคะ หรือบริเวณใหญ่เขาก็จะมีไกด์ให้เลยว่าจะใส่สัดส่วนเท่าไหร่เนาะสำหรับวันนี้มิวทำความสะอาดพรมมิวก็จะเลือกดูตาม small area นะคะ เริ่มจากมิวใส่น้ำเข้าไปแล้วนะคะ ตามเกณฑ์ที่เขาแนะนำมาเนาะ จากนั้นมิวก็จะใส่น้ำยา Spot and Stain เทเข้าไปนะคะ ให้จนถึงขีดนี้นะคะ จะเพิ่มตัวนี้นะคะ Oxygen Boost นะคะ เพราะว่ามิวมีคราบฝังลึกเนาะ ตัวนี้วิธีใช้ก็คือเทลงในฝาค่ะ 1/4 ออนนะคะ เขาจะมีไกด์บอกให้อยู่ที่ฝาเลยง่ายมากๆ แล้วก็เทเพิ่มลงไปนะคะ เนี่ยชอบมากเลยอะอย่าง Bissell อะมิวเคยลองใช้มาเป็นตัวที่2แล้วนะ เขาจะชอบออกแบบให้ทุกอย่างมันจบที่เนี่ย มีที่เก็บ มีที่แขวน ประทับใจเรื่องดีไซน์เขามาก อ๋อ แล้วก็พกพาสะดวก หมายถึงว่ามุมไหนของบ้าน ตรงไหน ตรงซอก ตรงหลืบก็คือยกไปทำความสะอาดได้เลย และอีกอันนึงที่รู้สึกเสมอเลยว่า เอ๊ะ ไม่รู้จะทำความสะอาดยังไงก็คือพรม มารู้จักตัวนี้นี่คือแบบตอบโจทย์ พอเปิดเครื่องแล้วนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะดูดแบบนี้เลย แต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าเหมือนยิงน้ำยาด้วยนะคะ ออกมาจากตรงนี้ น้ำยามันก็จะออกมา แล้วเราก็คือจะดูดน้ำขึ้นไป นี่ดูเลย ความแตกต่างนะคะ ก็คือขาวขึ้นทันที โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูในจุดนี้หน่อย จุดที่มิวบอกว่ามันเป็นแบบว่าคราบฝังลึก ก็มาดูชิ้นนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่อยู่ในห้องนอนเป็ดมาก ก็ถือว่าเครื่องทำความสะอาดอเนกประสงค์ Bissell SpotClean Pro Heat นะคะ ตอบโจทย์เลย เราอยู่ในคอนโดนะคะ พกพาสะดวก เล็กกระทัดรัดนะคะ พลังงานการทำความสะอาดนั้นคือแบบว่าเลิศนะ ก็เลยแนะนำเลยนะคะแม่บ้านคนไหนนะคะ ที่กำลังพบกับปัญหาแบบเฟอร์นิเจอร์ผ้านะคะ จะเป็นเบาะรถยนต์หรืออะไรก็ตามเนี้ยที่เป็นคราบต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีตัวช่วยแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันว่ามิวจะหยิบอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ